สวัสดีจ้าช่องยายพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนหลานๆทำ อาหาร วิธีทำอาหารแฮมเบอร์เกอร์นะ วิธีทำแฮมเบอร์เกอร์นะ โอเคจ้ะเดี๋ยวคอยดูนะ ตอนเสร็จเป็นยังไงนะ
นี้นะคะเราก็เอาหมูสับนะคะมาใส่กับหัวหอมที่ปั่นนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ นี่ แล้วก็ใส่พริกไทยด้วยใช่ไหมคะ
มีพริกไทยแล้วก็มีแป้งข้าวเจ้าก็ได้ แป้งข้าวโพดก็ได้นะ แล้วก็ปรุงรสด้วยพวกรสดี ซีอิ๊วขาว แล้วก็มา หมัก
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหมูที่ใช้ทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
ก็ดูวิธีทำเลย พิมพ์ เอา
เราก็จะใส่นมข้นจืดนะคะ
ไข่เก่าหมดยังก้า
ใส่ไป หมดแล้วหมดแล้วแกะให้มัน
นี่นะคะ
แป๊บนึงแกะไป
นี่ใส่ลงไป
ขั้นตอนมาก
ใส่ไข่3 ฟองนะคะ
ใส่อะไรอีก ถ้าพอแค่นี้จะได้ขยำมือ
ร้อนเลย
แล้วก็
เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่เกลือ เอาเกลือมาใส่2ช้อน
ย่าไปยืนบังพัดลมย่าทำไมอ่ะ
กาแฟ เออ เอาเหรอ
พัดลมน่ะจะเป่าให้มันยืนบัง
เทใส่มือ
น้ำร้อนจีเลย
ใส่เกลือนะคะ
โอเค
เอาออกมา
เอาแม่หลบ เอายายหลบไป เกะกะเจ๊ คนจะเหนียว
แล้วเดี๋ยวเอามันแน่ผู้ใดเอาออกมาให้
อันนี้ก็คนทุกอย่าง ให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันเข้าเนื้อหมู
ถ้ามันเหนียวกะว่าเหนียวได้ที่ก็โอเคพี่ แล้วทีนี้ปั้นเป็นลูกๆแล้ว ทำกลมๆแบะใส่อะไรไว้แล้วก็จับทอดทีละชิ้นทีละชิ้น
แล้วก็แบะแบะใช่ไหม
ที่ถาดทีมเดียวถาดไหมแม่เอง
ทำให้มันเหนียวได้ที่นะคะ ก็ปั้นเป็นกลมๆนะคะ
มือมาอย่างนี้
เดี๋ยวเราปั้นเป็นกลมๆนะคะทุกคน
ใหญ่ไปไหม
แฮมเบอร์เกอร์ใหญ่ แต่ถ้าเกิดเราทำคาบูนาเดอร์มันจะเล็กหน่อย
เชื่อเหรอ ดู
แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
จะแม่ดู ปรับพอดีพอดีปรับพอประมาณ
จ้ามาเข็นมาตรงนี้หน่อย เลี้ยวไปตรงนี้ ต้องแตะน้ำ
เสร็จเราก็จะให้เราจะเอามันมาแบะให้เป็นอย่างนี้นะคะทุกคนให้มันแบนๆอย่างนี้แล้วก็จะเอาลงไปทอดนะคะ ตอนนี้แม่ก็กำลังปั้นนะคะ
ทีนี้ก็รอดูตอนทอด
เดี๋ยวเรามารอดูตอนทอดกันเลยนะคะ
หยุดแกะ น้ำมันจะได้ออกด้วย พอมันไฟแรงแล้วทีนี้ พอเรากลับสองด้านแล้วทีนี้เราก็ผ่อนไฟอ่อนให้มันสุกหน่อยให้มันสุกหน่อย โอเค แล้วกลับอีกรอบกลับไปกลับมาทีนี้ ข้าวมันยังไม่เดือดเลย หอมไหม ทำก้อนใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวเพิ่งเอาอันนี้ก่อนอันนี้เอาไว้ให้บ้าน
ตอนนี้ก็กำลังทอดอยู่นะคะ
แล้วเดี๋ยวพอ ทีนี้ก็รอตอนเสร็จเลย
เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะคะแฮมเบอร์เกอร์เราก็เสร็จแล้วนะคะคุณยายจะกินให้ดูนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้า
นี่
หน้าตาแฮมเบอร์เกอร์เรานะคะ
แฮมเบอร์เกอร์หมูนะคะนี่ ใส่ผักสลัดใส่หอมใหญ่แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ดูคุณยายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูเรากินกันนะคะค่ะเสร็จแล้วก็เอามาประกบเลย นี่นะคะเราก็จะใส่ ซอสมะเขือเทศ
แม่ยังไม่เสร็จเหรอ
แล้วก็ใส่น้ำสลัดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ กบเลย นี่ ซอสเยอะ ชิ้นโตๆแน่นๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้คือของเรานะคะ นี่
ตักกินโลด เอาที่ถนัดเลย
อื้อหือกบ
ก้าวมา
อร่อยมาก อือหือ
ชิมบางไหน
นี่นะคะ อร่อยไหม
อร่อยครับ
กินกี่ชิ้นแล้ว เต็มปากเลย
อร่อย
นี่ อร่อยมาก
ได้ยินแต่เสียงก็ อร่อย
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็อร่อยมากเลยแฮมเบอร์เกอร์ที่เรา ทำนะคะ ก็เอาไปทำตามกันได้นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เราก็จะเอาไปทำตอนเปิดร้านอาหารด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ